จิตวิทยากระแสหลักนี่นะครับจะเน้นว่าจิตพื้นฐานของเรามีแนวโน้มที่จะสะสมความคิดลบจนเป็นอารมณ์และความเครียดนะครับ สิ่งที่จิตวิทยากระแสหลักพยายามจะทำก็คือว่าปรับปรุงจิตพื้นฐานนะฮะถ้าคิดลบก็ฝึกคิดบวก ถ้าเกิดเราเครียดก็ฝึกคลายเครียด อะไรทำให้เครียดเช่นการสื่อสารก็ปรับปรุงการสื่อสารเป็นต้นครับ แต่ในปัจจุบันเรามีจิตวิทยากระแสใหม่ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากพุทธธรรม แต่ว่าไม่ได้สนใจในเชิงศาสนานะครับ สนใจในหลักและวิธีการว่าจะนำมาใช้ในการที่จะพัฒนาจิตของเราให้มีการพักอย่างมีคุณภาพด้วยการทำสมาธิ แล้วก็ทำงานอย่างมีคุณภาพด้วยสติ เมื่อเราพักและทำงานอย่างมีคุณภาพด้วยสมาธิและสตินะครับ จิตของเราจะไม่สะสมความคิดลบ จะเป็นจิตที่มีความสงบมั่นคงสมดุล ซึ่งแน่นอนแทนที่จะเป็นอารมณ์และความเครียดก็จะกลายเป็นความปล่อยวางมีเมตตาให้อภัยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อเรานำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นกับตัวบุคคล หรือว่านำมาใช้กับ องค์กรก็ตามนะครับ ก็จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
เมื่อเราได้นำแนวทางของจิตวิทยาสติมาปรับใช้ในกระบวนการทำงาน โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสาร แล้วก็การประชุมร่วมกันนะคะ ซึ่งเมื่อพนักงานมีการฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ทำให้เขามีสติในการพูด การฟัง มีการสื่อสารที่ชัดเจน ตรงประเด็น แล้วก็ช่วยลดเวลาในการประชุมลงได้อย่างมากนะคะทำให้เกิดบรรยากาศที่ดีในการทำงาน ซึ่งทุกคนก็มีความ ร่วมแรงร่วมใจในการทำงานให้สำเร็จตามเป้า แล้วก็มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนได้รับเสียงสะท้อนจากพนักงานหลาย ๆ คนว่าเขามีความสุขที่ได้ทำงานร่วมกันในบริษัทนี้ ซึ่งก็คิดว่า โครงการ Mini MIO น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของผลลัพธ์นี้ค่ะ
ความประทับใจที่มีต่อบริษัท Global Tech นะคะ คือเป็นบริษัทที่มีการปรับนะกิจกรรมของ Mini MIO เนี่ยให้สอดคล้องกับบริบทขององค์กร ซึ่งเขาจะมีการรับฟังเสียงของพนักงานว่าตรงไหนมากไป ตรงไหนน้อยไป ก็จะมีการปรับอยู่ตลอดเวลาในช่วง 6 เดือนนะคะ ซึ่งการปรับแบบนี้ถ้าไม่มีทีมงานที่เข้มแข็งและผู้บริหารที่คอย support เนี่ยก็จะปรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่รู้สึกประทับใจว่าเขาฟังเสียงพนักงานแล้วก็คอยปรับเปลี่ยน อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องการเชื่อมโยงกับแผนการดำเนินงานในอนาคตที่เขาต้องการจะทำ เขาก็เอาตัว Mini MIO นี่ค่ะไปเป็นฐานเนาะแล้วก็เชื่อมโยงกับโปรเจกต์ที่เขาจะทำ เช่นบางโครงการก็จะไปรับทุนสนับสนุนจากสสสเนี่ยก็จะมีการไปเชื่อมโยงตรงนั้นทำให้ next step ของเขาอะค่ะสามารถได้ว่าดำเนินการได้อย่างไร้รอยต่อเลยนะคะ ก็เป็นจุดที่ประทับใจในบริษัทนี้ค่ะ
ผมและบุคลากรเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกัน ฝึกสมาธิ ฝึกสติ เพื่อฝึกฝนพัฒนาตนเอง สร้างวัฒนธรรมอันดีงามในองค์กร สร้างสรรค์พลังบวก เพื่อขับเคลื่อนทีมและองค์กรไปสู่เป้าหมายเดียวกันครับ ผมเริ่มต้นด้วยตนเองครับ และสนับสนุนหน่วยงานจาก 2 เป็น 4 หน่วยงาน และตั้งเป้าให้ครอบคลุมทั้งโรงพยาบาลครับ ขยายกิจกรรมสู่เครือข่ายสุขภาพระดับอำเภอ การทำกิจกรรมมักมีอุปสรรคอย่างมากมายครับ ทีมเราสามารถจัดการตกลงตัดสินใจอย่างอิสระร่วมกัน เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นครับ ระยะแรกกระตุ้น ระยะต่อมาทำด้วยตนเอง เกิดผลลัพธ์เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีชัดเจนครับ เกิดกระบวนการการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้ผู้ป่วย ญาติ และบุคลากรมีความปลอดภัย ยกระดับการเป็นองค์กรที่มีคุณภาพผ่านการรับรองมาตรฐานครับ โรงพยาบาลโนนคูณของเราเป็นพลังเล็กๆ สู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ครับ ขอบคุณมากครับ
ในฐานะพี่เลี้ยงโรงพยาบาลโนนคูณนะคะ ก็ชื่นชมความเข้มแข็งของทีมทุกระดับเลย ตั้งแต่ทีมบริหารที่ปรึกษาหารือร่วมกันในการที่จะเดินงาน แล้วก็รู้ทุกขั้นตอนของการเดินงาน เพราะว่าทีมงานเนี่ยจะเขาได้รายงานแล้วก็ปรึกษาตลอด ในส่วนของการสนับสนุนติดตามเป็นแบบอย่าง แล้วก็ลงมาถึงทีมที่เป็นแกนนำทีมประสาน ทีมที่เป็นคอทีมหลักเนี่ยนะคะ ก็เป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนมากนะคะ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ลงมือทำเห็นผลลัพธ์ด้วยตนเอง แล้วก็ส่งต่อทีมทำแต่ละหน่วยเนี่ยด้วยความเข้าใจธรรมชาติของแต่ละหน่วยว่าเขามีธรรมชาติยังไงตามงานได้อย่างเหมาะเจาะนั่นก็ทำให้ทีมทำเนี่ยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือ ในขณะที่ทีมทำเนี่ยก็เอาเรื่องจิตวิทยาสติเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับ หน่วยงานของตนเองเนี่ยได้อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น ER IPD แผนไทย หรือว่าหน่วยอื่นที่ไม่ได้กล่าวถึงนะคะ ก็มองเห็นความลงเนื้อลงตัว แล้วก็งานเนี่ยผ่านไลน์กลุ่มค่ะ พี่เลี้ยงสามารถเห็นการเดินงานของเขาเนี่ยได้อย่างชัดเจนว่าพวกผอ.ลงมาคุยในไลน์กลุ่ม ทีมบริหารทีมทำทั้งหลายเนี่ยนะคะเพราะได้เห็นความคึกคักเห็นบรรยากาศที่สนุกสนาน หน่วยอื่นที่ไม่ใช่หน่วยนำร่องเนี่ยถึงขั้นว่าอยากจะกระโจนเข้ามานะรอจังหวะว่าเมื่อไหร่จึงจะได้เข้าสักที ก็ชื่นชมทีมโรงพยาบาลโนนคูณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะรู้สึกว่าบ้านบางแคเรานะคะโชคดีมากเลยค่ะที่เข้าร่วมโครงการ MIO นะคะเราพบว่าบรรยากาศในการทำงานของเรานะคะดีขึ้นมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะแล้วก็สามัคคีกันมากกว่าเดิมความขัดแย้งลดลงนะคะความสุขในการทำงานก็เพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งแตกต่างจากเดิมนะคะเมื่อก่อนหน้านี้นะคะต่างคนต่างทำงานพูดคุยกันน้อยขาดความสื่อสารที่ดีนะคะรวมถึงมีความเครียดสะสมจากการทำงานด้วยนะคะแล้วก็มีหลายหลายคนที่เรามองเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะคะกลายเป็นคนที่แบบอารมณ์นิ่งขึ้น ใจเย็นขึ้นทำงานได้ดีขึ้นนะคะความผิดพลาดก็น้อยลงนะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะบ้านบางแคเองเนี่ยนะคะเราได้ขยายผลMIO นะคะไปสู่คุณตาคุณยายนะคะซึ่งก็เห็นผลได้ชัดเจนเหมือนกันว่าคุณตาคุณยายเราเนี่ยกลายเป็นคนที่ นิ่งขึ้นแล้วก็ความขัดแย้งเนี่ยลดน้อยลงนะคะแล้วก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับการดำเนินการ MIO นะคะที่บ้านบางแค มีเราเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นวิทยากรของโครงการเราเห็นว่าจุดแข็งที่สำคัญก็คือผู้นำองค์กรคือท่านผู้อำนวยการของบ้านบางแคเนี่ยท่านให้ความสำคัญกับการที่จะนำสิ่งดีๆเข้าไปฝึกปฏิบัติให้กับผู้ปฏิบัติงาน และผู้ปฏิบัติงานเนี่ยก็ตั้งใจค่ะแล้วก็เกาะแนวทางแล้วก็วิธีการที่เราได้ถ่ายทอดเนี่ยอย่างตั้งใจมากๆนะคะทำให้เกิดเห็นผลได้ชัดเจนโดยเฉพาะผู้รับบริการคือคุณยายคุณตามีความสุขขึ้นแล้วก็คุณยายคุณตาก็ได้ร่วมกิจกรรมกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่บ้านบางแคได้ประสบความสำเร็จเนี่ยก็เป็นเพราะว่าทุกภาคส่วนให้ความสำคัญกับการจัดทำโครงการค่ะ
สำหรับการนำมาใช้ในองค์กรนะครับ สติ มีผลต่อการทำงานของแต่ละคนทำให้แต่ละคนทำงานได้อย่างมีความสุขและมีพลังนะครับไม่เบิร์นเอาท์เพราะว่าคุณภาพจิตจากการพักด้วยสมาธิ ก่อนและหลังงานทำงานอย่างมีสติในระหว่างวันก็จะทำให้จิตเขาทำงานด้วยความไม่วอกแวกไม่ถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์นะครับคุณภาพงานก็จะออกมาดีแต่จิตยาสติที่นำมาใช้ในองค์กรมีมากกว่านั้นครับ ส่วนที่2ก็คือนำมาใช้ในการทำงานร่วมกันเป็นทีมเพื่อที่จะทำให้ทำงานร่วมกันนะครับด้วยมิตรไมตรีโดยอาศัยหลักที่สำคัญก็คือการพูดและฟังอย่างมีสติและสติในการคิดบวกนะครับซึ่งอันนี้ก็ จะเชื่อมโยงไปสู่องค์ประกอบที่ 3 ก็คือทำยังไงให้การขับเคลื่อนภารกิจขององค์กรซึ่งอาศัยการประชุมเนี่ยเป็นการประชุมที่มีคุณภาพนะครับ ไม่ประชุมกันสักแต่ว่าฟังหรือว่าถกเถียงเอาชนะ เพราะฉะนั้นนวัตกรรม 2 อย่างที่ เราใช้สติในการประชุมก็คือเรียนรู้ด้วยกัลยาณมิตรสนทนา และแก้ไขปัญหาด้วยการอภิปรายอย่างสร้างสรรค์นะครับ ก็จะช่วยทำให้การประชุมนี้มีคุณภาพ และก็ขับเคลื่อนภารกิจขององค์กรได้ดียิ่งขึ้นครับครับจิตวิทยาสติในปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าหัวใจสำคัญของจิตวิทยาสติก็คือเข้าใจง่ายด้วยการอธิบายเชิงจิตวิทยาและศาสตร์สมองนะครับ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือฝึกได้ง่าย เพราะว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้แบบ active learning และก็ ทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อย่างจะฝึกสมาธิก็ต้องฝึกให้เราหยุดคิดก่อนนะครับ พอเรา หยุดคิดได้มันจะมีความคิดจากจิตใต้สำนึกปรากฏขึ้นมาทำให้เราไม่สงบก็ต้องจัดการนะครับ หรือว่าพอเราเริ่มสงบมันจะง่วงก็ต้อง มีวิธีการในการที่จะทำให้เรากลับมาตื่นตัวใหม่พวกนี้ก็จะเรียนเป็น step by step ทำให้คนเราเนี่ยเรียนรู้ได้ไม่ยากนะครับ สติก็เช่นกันนะครับ การที่เรามีลมหายใจที่เป็นปัจจุบันนี้เนี่ย มันจะช่วยทำให้การรู้ลมหายใจไว้บางส่วน นะจะทำให้เรารู้ในกิจที่ทำอยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้น เขาก็จะมีวิธีการฝึกนะครับ ให้เราจากสมาธิหลับตามาเป็นสมาธิลืมตา แล้วก็จากสมาธิลืมตาก็รู้ลมหายใจบางส่วนรู้ในกิจที่ทำคนก็จะมีสติได้โดยไม่ยากนะครับ ทุกเรื่องจะออกมาในแนวของการเรียนรู้ได้ง่าย ดังนั้นก็จะนำไปใช้งานได้ง่ายนะครับนำไปใช้กับองค์กรได้ทั้ง 3 องค์ประกอบสติในตนสติในทีม แล้วก็สติในการประชุมนะครับ แล้วก็แต่ละคนสามารถจะนำมายกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองได้นะครับ จากการที่ถูกอารมณ์และความเครียดครอบงำตอนนี้เราก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีสตินะครับ การใช้ชีวิต กับครอบครัวต่างๆ ก็จะดำเนินไปได้อย่างมีคุณภาพชีวิตและมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ